เขาถามว่าโป้งอยู่ไหน
อ่ะ
อยู่วันเนี้ย <laughs> วันเดียวเลยแหละ
ถามว่าโป้งนั้นไม่เล่นแล้วใช่ไหมพีบีนะ
แล้วพรุ่งนี้อ่ะอยู่ไหน
กูวัดกลางยากแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เล่นแล้วครับแต่ว่ามีตัวที่ว่ายังไม่เข้าไป
เออไอ้แค่นั้น
ดองไว้ก่อน ดองไว้ก่อน
B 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 B
แต่
เอโล่ง
บอกพี่ชัดไปแล้วไง ว่า
B B B
มาแล้ว
พี่เจ็บว่ะ
ตีไปยิงกล่องไม้ดีกว่า
B เข้าแล้ว B เข้าแล้ว
โอ้ยเข้าไปยิงกล่องไม้
มีเข้ายังมีเข้ายัง
B เข้าแล้วพี่
ดูกลางนะดูกลางพี่หน่อยนะพี่เจ็บนะ
กลับไปยัง
กลับมาบ้านแล้วอยู่บ้านอยู่บ้าน
เดี๋ยว
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
ปาระเบิดก่อน
บ้านตัว
ใช่ไหมวะปลาตรงนี้ปลาถูกไหมวะ
อยู่บ้านตัวหนึ่งบ้านตัวหนึ่งพี่เจ็บว่ะ
บ้านตัวหนึ่งเหรอ ไหนหรอ
มีประตูซ้ายซ้ายเกตซ้าย
เอ้า ติดไอ้นั่นน่ะไอ้ล่มข้างบนน่ะ
ดันแล้วอย่าดันแล้ว
เอ
เจมลงกลางเข้าเจมลงกลางเข้าเจม เจมกลางไม่ยินเสียงเหรอโอ้ ตัวนึงก็เจ็บอยู่นะตัวนึงเจ็บหนัก
อยู่เอ
ตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่เอมั้ง เอเอเอ
รถถังอ่ะรถถัง
รถถังกัน
เข้าแล้วมั้ง เข้าแล้วเข้าแล้ว
เกมยิงหาเลยเมื่อกี้ตัวไม่เต็มยิงมันชุดเกือบตายยังไม่ตายง่ายๆเลย
เออ
ไม่รู้
<laughs>
Okay, let's go.
ไม่รู้ด้วย
โอ้ยอย่ายิงเถอะอย่ายิงโอ้ มีแฮกกลับด้วย
อัดลงเราเอเข้าอัดทางด้วยอัดทางเชื่อมไหมดูเองอัดไปดูตรงเชื่อมเอไว้อัด เออไม่ เอจะไปนะเอจะไปนะนั่นน่ะ วิ่งมาเอนะนั่นน่ะเอจะไปนะ
บีโล่งพี่
เฮ้ยกลางเข้าตลาดลงตลาดลงตลาดลงตัวนึง
เข้ามาแล้ว อะไรอ่ะพี่ชัดไม่ช่วยยิงเลยโธ่
ยิงไม่ทันวิ่งตัวหลังอยู่ตลาดลงตัวนึง ตายยังไม่รู้
พี่เบล <laughs> นนอยากเล่นคิดเหรอ
พี่เบลสวัสดีครับ
ถ้าไม่พูดไม่ได้นี่ถ้าประมาณว่าใช่นี่พี่เบลสุดเอ้ย ใช่ไหม บนบ้าน ตัวนั้นแหละ นั่นไง
เล็ก
โอ้เย่
เจมส์นะไปฝึก
โอ้เย่พี่เบลสวัสดี
เดี๋ยวต้องให้พี่บอยต้าพาห้องมืดไหมนะเจมส์นะยิงแบบนี้นะ
พี่ตาเขาไม่ค่อยเล่นแล้ว
บอกครับ
รอเมลรอก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวแทนเราก็ได้เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว
ถามโป้งอ่ะพี่ตาออนบ่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกระตุกบ่อยที่หายเลยกระตุกที่หายเลย
บ่อย
ยืนตรงไหนดีวะระเบิดสูตรเยอะแยะปะแปะเลย
มันจะเอากลางให้ได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย ขนาดกลางสามอะ กลางเจ็บหมดแล้วอีกตัวนะ
นี่เหลือ35เองนะระเบิดสูตรมาอีกแล้ว
บีจะ
พี่เจมส์ตะกี้พี่เจมส์ว่าอะไรนะ
ไปบีแล้วไปบีแล้ว
Chain headshot.
บีแล้ว
Chain headshot.
โอ้ย
ฮะ ถามผมออนบ่อยเหรอไม่ นานๆที
ตาพี่ตา
กีต้าไม่รู้ผมก็เพิ่งมาออนวันนี้
เห็นยังบอกแล้ว นี่แหละถึงไม่ได้ไป
ตัวนี้ไม่มีเพื่อน
ก็ตุกตอนนี้นู้นพี่ตอนบวก
ส่วนมากจะออก All right, let's move out.
น้ำมันพืชไหม
ทำไมอ่ะ
เขาอยู่เอได้ไหม
จะให้เปิด ห้องมืดให้ได้เดี๋ยวผมยืนกุมให้ได้แต่ว่าผมก็ไม่ได้เก่ง
ฉันจะอยู่เอสักหน่อย
เอจะมาไอ้น่ะ
โหยมาตัว
เอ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 
แต่ก็เยอะอ่ะก็ให้ฝึกกันจริง
เอเข้าเอเข้าแล้วเอเข้าแล้วเอเข้าหมดแล้ว
ผมยาก
เอเข้าหมดแล้วที่วางที่วาง
โอ้สี่ตัวเอหมดเลยเอหมดเลย
ไอโก้โอ้ ดู พิการเอหมดแล้วเจ็บหมดแล้วนั่นน่ะ
โดดขึ้นรถถังมึงไม่เลือกได้เลยแหละ
ถังอะถังถัง
สวัสดีครับ
โอ้ยเกือบตาย
ดีครับ
สวัสดี
เฮ้ยได้แบ่งของเองนะพี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่หนีแล้ว
90 เหรอ
วออยู่เหรอพี่ชัด
<laughs> บอยอยู่ รอแป๊บนึง
หนีทำไม
ไปยืมตัวพี่ต้าไปเล่นดิ
Headshot. Double kill. Headshot.
โอ
โอ้พี่เต้ย
้ โอ้
พี่เต้ย
โหไปเต้ยหมดเลยอ่ะ
เอานั้นเลยนะพี่เต้ย
Chain killer.
เต้ยเก็บหมดเลยอ่ะเนี่ย
อยู่บ้านแน่เลย
โอ้ยอะไรวะ
Blue team win.
อีกไม่ตายไป
หลับอีกรอบกัน
กดลืมกดโทษที
มันมีแข่งขึ้นแสงกันหมดแล้ว
นี่
ไปพี่กลับก่อนดีกว่าพี่นะ
เอารีบไปไหนอ่ะ
ทำงานอยู่ที่ตรงนี้
นี่ก็
ยังไม่โดนพี่ด่าเลยมาด
เออพี่ด่าในไลน์ก็พอแล้ว
โอ้
<laughs>
พี่เต้ย
โอเคโอเคโชคดีโชคดี
ครับ
เดี๋ยววันหยุดที่วันหยุด
โอเคได้ได้
ตรงนี้ก็ตามภาษาคนไม่มีแฟน
เออใช่ใช่ตามภาษาคนเลี้ยงหอยอยู่นั่นแหละ
โอ้
เอ๋ ว่าตัวเองไหมอ่ะ เนี่ยเห็นไหมพูดถึงเข้าตัวเองเลยเห็นไหม
โอ้ยโหดจ้า
เปิดเอฟเฟกต์ได้ เปิดเอฟเฟกต์ได้ไหมเสียงไม่ดี
นะ
รอระเบิด
ระเบิดระเบิด
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ
โอ้โคตรเจ็บเลย
ตาย
โอ้โคตรเจ็บเลย
แต่เรียบร้อยเฮ้ยพีเตอร์ระเบิด
สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อืม
กลางตัวหนึ่ง ต้น
ระเบิด
เต็มเต็ม
พี่ปาระเบิดให้
เข้าไปเลยดิว่าไปแล้ว
เออนั่นแหละโดน
ตรงไหนอ่ะ
ตกออก
Double kill.
โอ้เจ็บหนัก มันเจ็บหนักอยู่ลึกตัวนึงอ่ะ ระเบิดเยอะจังวะ
ใช่ใช่
เตอร์
น่ะถังอ่ะถัง
ไปเล่เตยวะ
ยิงดิอยู่ถังอ่ะอยู่ถังไอ้ ในมันถังหรือเปล่าอ่ะด้านในน่ะ
ทางเอ
โอ้พระเจ้าหลัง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 
Headshot.
โอ้
แล้วจะเข้าเอก็ต้องควันกับระเบิดเยอะ
ทำไหนอ่ะจะทำไหน
ทำไหนทำไหน
จะทำตรงไหน
All right, let's move out.
ไปเอไป
ไม่มีคำตอบ
ไปเอไปเอไป
เอ้าระเบิดเลย
โอ้โดดไปขึ้น
น้ำเจ็บหนักนะ
ๆอะไรวะ
โอ้ยบ้านมา
หลัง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 
ไปเอ
บ้านมาบ้านมาบ้านมาตัวนึง
หลังมา
โอ้ยเขาเองมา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 บ้านเรา
โอ้ยโอ้โหเจ็บหนักยิงไม่
โยก
ทางเอ
โดนเลย
โยกโยกก่อนโยกก่อนโยกก่อนโยก
เฮ้ยทางบ้านมาทางบ้านมา
ถือปืน มันเช็คนะระวังนะอย่าตั้งตีนะอัดนะมาแล้วนะอัดมาแล้วนะมาแล้วอัดมาแล้ว
ไม่มาว่ะ
มา
รออยู่
นั่งมา
รออยู่
ผู้ร้าย
ระวังหลังด้วยนะ หลังบันไดอ่ะระวังนะ
กำแพง
อัดไม่มีทางเลือกนั่งไปยิงมันเลย เคาน์เตอร์อะไร หน้าหันวะหน้าไม่หัน
ไม่มี
ไปวางไงวางวางไม่ต้องวางก็ได้ ตรงบีอะ
อะไรวะ แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
กลางนั่นแหละ
เวลาเข้าไปอองเอไปไม่ทันแล้วไปเบียร์
ดูกลางก่อน
เวลาไปวาง
น่ะบอก
กลาง
อ๋อ
แล้วไม่ฟังพื้นที่จะจบ
มันบอกมันได้ยินเสียง
All right, let's move out.
โอ้สองลูก
โอ้โหไอ้เฮียนี่อีกแล้ว
เฮ้ยล็อกหัว
อุ้ย
อุ้ย
มีตัว
เกตมันอยู่ตรงตลาดเลยเกต
ไอ้หอยกูไม่เล่นแล้วอะ
ไม่ใช่
บุกไวดีกว่า
โอ้ยสัตว์เด้อ
โดนดีโดนดี
เย็ดเคไออาร์อีกแล้วเฮ้ยทำไมแหลกจังวะ
เข้าบีไวดีไหม
แน่ใจ
ผมก็ไวแล้วต้องรอ
ต้องให้นนเล่น
มัน
ระเบิด
คีนหน่อย
ปาระเบิด
ต้องรอ
ระเบิด
รัดได้
ระเบิด
ลงก่อนก็ได้
อะพี่
ก่อนนะรอระเบิดก่อนนะแล้วผมจะโดด
โอ้โหเหี้ยกลางเจ็บหนัก
ไปเลยเข้าไปเข้าไป
เกตแต่ว่า
เคาน์เตอร์
บันไดหลัง
อะไรวะกลางสองกลางสามที
เรา บ้านดันมานะเราบ้านดันมานะเต้ยทางบ้านดันมานะ ขึ้นเข้าบีแล้ว
ครับ
กูได้ยิน
วางเบียร์นะ บ้านมาแล้วโดนมาแล้วโดนมาแล้วทางบ้านเมื่อกี้ตัวหนึ่ง
ใครวะ
Bomb has been planted.
ตลาดตลาด กระจกกระจกบันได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 
เฮ้ยข้างล่าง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 ที่วางมาแล้วที่วางมาแล้วที่วางมาที่วางมาแล้วที่วางที่วาง
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ในตัว
ที่วางที่วางตัวหนึ่ง
ไดหน้าไดหน้า
Headshot.
โอ้หน้าเด้ง
หน้าเด้ง
โอ้ยเหลือ8
ที่ยิงมันเหลือ8เลยเนี่ย น่าจะไม่เหลือถึง8 หรอกไอ้เกียร์ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งเหลือ8อ่ะ
Bomb defused.
ไม่ใช่ตัวนี้
Mission fail.
ตัวนี้แหละแล้ว
ตัวนู่นตัวไม่เต็มนู่น
ตัวแจมมาซ้ำเอง
All right, let's move out.
ไม่ไหวแล้วแม่ง
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
โอ้ย
ที่เข้า A work นะเว้ยเข้า
จากเดโมนิกอีกครั้ง
B work นะเว้ย สวย
ไปโยกบีเกตโยกบี
บีก็บีวะ
กลางกลางกลาง
Bomb has been planted.
กลาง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 
Headshot.
กลางกลาง
โอ้โห กลางทางบ้านมัน
สวย
กลางบ้านมันตัวเดียว กลางบ้านมันตัวท้าย
แม่ไม่ได้ยิงสักตัว
เมื่อกี้มันเจาะเราไม่เข้าเราเจาะมันเข้า3-2นี่ก็เก่งแล้ว
All right, let's move out.
มันก็ไม่ใช่หมูหรอกไอ้เหี้ย
เอละเอละ
โอ้โห
รู้ว่า เอเข้าแล้วอ่ะเพื่อนอยู่เอแล้ว
ดันมาทางหลังแล้วดันมาทางหลังอ่ะเต้ยหลังมาเต้ย
Double kill. Triple kill.
สวย
ข้างหน้ามี
ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยโอเค เออ
บี นะ
ดีไปเออ บอกกันได้ไวหลังตายบอกกันได้ไวเหมือนเมื่อกี้ที่บอกไอ้เต้ยว่าเดี๋ยวเต้ยหลังมันยิงเห็นไหม ถ้าเงียบแล้วเพื่อนจะตายฟรีเลยเมื่อกี้ที่พี่บอกช็อตเมื่อกี้ หลังเนี่ยมันมีประโยชน์มากในการพูดอ่ะไม่ใช่ไม่พูดตายก็ไม่พูดกันนะ
โอ้ยโยนติดหัว ลึกลึกลึก ลึกตัวหนึ่งลึกตัวหนึ่งลึกสอง
โอ้
ไม่ไหวโยกเกตถอยออกมาเกต
โหอย่างเยอะ
เดี๋ยวมันปาระเบิดออกมา
เฮ้ยกลางดัน หลังมาเต้ย
เออถอยทัน
มันรวบเลยอะ
06แล้วกู จะยิงไม่ว่าสัตว์
เอาไงอ่ะทำไหนอ่ะเอาแน่
เอดีกว่า
เอ work สุดแล้ว
All right, let's move out.
โอ้ย
แต่เมื่ออ่านเกมออกเราเจาะ A ไม่เข้าไอเจาะ B ไม่เข้ามันก็ต้องดันนะ
โอ้ยมาเลย
มาไหมวะ
Headshot.
ไม่มีไม่มี
ตลาดมาตรงตลาดมาตลาดขึ้นมา
อ่ะกระตุกทุกทีเลย
สวย
วางเปิดนะวางเปิดนะ
Bomb has been planted.
โอ้ยอยู่ตลาด
ว่าแล้ว
เอมา
เกเด้อ
Okay, let's go.
ไอ้เฮียเป็นตัวรับเคราะห์เหรอพี่ชัด เกินไปแล้วเพื่อน เพื่อนต้องเบียดตกลงกูหนีไม่ได้โอ้
โอ้โหไม่กล้าละ หน้าต่างเต้ย
ไม่รู้ดัน ไม่รู้ดันไหมเนี่ย
โอ้โหเอเยอะ
ทำช้าดีกว่า
ไหม มีไหม
เจ็บ
มีไหม
มีอยู่ลึกอยู่ลึก
ใครยิงไม่โดนนะเมื่อกี้ ไออัดยิงไม่โดนเมื่อกี้เต้ยตาย
อะไรวะ
มีนะเอมา
มีอยู่ตลาด ไอ้อะไรวะยิงไม่ตายคิดนี่เล่นไม่ขึ้นจริงๆเลย
มันเรียกว่าลำไม่ดีโทษปีโทษกอง
น่าจะอยู่เอสองตัว
ไอ้เหี้ยก็เรียกลำไม่ดีโทษปีโทษกอง
เฮ้ย
เย็นเย็นไหม
ทัด
โอ้ไม่มีใคร
เออ ว่าไงไอ้บอล
หลังนนหลังตัวหนึ่ง
เสียงใครวะ
ใครมีไอดีให้ว่างๆมาอยากเล่นเกมว่ะ
กลางก็มี
ตาบอล
หันกลับมายิง
มีเล่นตัวพีดิมาดิ
อยู่ฐาน ตัวหนึ่ง
ฮะ
กูจะเลิกเล่นตัวพีป่ะล่ะ
ตัวใครนะ
ตัวพี
เล่นหมดอะตอนเนี้ยอยากเล่นเกม
กดพีเอสเห็นออนอยู่ดิพี่
ฮะ
อยู่ในห้องอ่ะ
เล่นหมดอะเฮียอะไรก็ได้ไอดีไหนก็ได้ที่มันมีของมีอะไรมี item อะกูเล่นหมดอะตอนเนี้ย
ไม่เล่นตัวพีก็ได้กูจะเลิกแล้วเนี่ย
ฮะ